สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานข่าวกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏ 8 สถาบัน ครั้งที่ 27 ภายใต้ชื่อว่านครสวรรค์เกม ระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 ดิฉัน นางสาววนิสาโพบุญ นักศึกษาชั้นปีที่ 3 เอกวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์
และดิฉันนางสาวจิรนันท์ภูผา นักศึกษาชั้นปีที่ 2 เอกวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณผู้ชมจะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ผลการแข่งขันกีฬา 8 สถาบันได้จากช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะท่านผู้ชมสามารถเข้าชมได้จากทาง NSRU News นะคะ และอีกช่องทางหนึ่ง iptv.nsru.ac.th ค่ะ มรพ.พิบูลสงคราม คว้า 3 เหรียญทองไปครอง ในกีฬาเทเบิลเทนนิส ประเภท ชายคู่ หญิงคู่ และคู่ผสมอย่างภาคภูมิใจ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 ณ โรงยิมสนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์ ได้จัดการแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิส ประเภทชายคู่ หญิงคู่ และคู่ผสม ในรอบชิงชนะเลิศ มีมหาวิทยาลัยเข้าชิงทั้งหมด 5 สถาบัน คือ มรพ.เชียงราย มรพ.เชียงใหม่ มรพ.พิบูลสงคราม มรพ.อุตรดิตถ์ และมรพ.กำแพงเพชร ผลการแข่งขันประเภทชายคู่ รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง ได้แก่ มรพ.พิบูลสงคราม รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญเงิน ได้แก่ มรพ.อุตรดิตถ์ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทองแดง ได้แก่ มรพ.กำแพงเพชร การแข่งขันประเภทหญิงคู่ รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง ได้แก่ มรพ.พิบูลสงคราม รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญเงิน ได้แก่ มรพ.เชียงใหม่ และรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทองแดง ได้แก่ มรพ.เชียงราย สรุปผลการแข่งขันในกีฬาเทเบิลเทนนิสในวันนี้ ก็เป็นมรพ.พิบูลสงครามที่คว้าไปได้ถึง 3 เหรียญทอง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางด้านกีฬาเทเบิลเทนนิสของมรพ.พิบูลสงครามเป็นอย่างมาก